เออฉันลงกลับมาเกิดใหม่ อือ ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย ตอนนั้นฉันจำได้ว่า อ้ายไม่นะฉันตายแล้วเฮ้ยฉันกำลังจะขึ้นสวรรค์ yes แล้วฉันจะต้องไปเกิดที่ไหนนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเลย เออไปขึ้นสวรรค์ดีกว่า นี่ไงฉันถึงสวรรค์แล้วเย้ สามสิบชั่วโมงผ่านมา เอ้าฉันต้อง ไปเกิดแล้วเหรอไม่ ฉันจำได้แค่ที่เดียว แล้ว เอ๊ะทำไมฉัน ไม่ได้ ฉัน เกิดมาเป็นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยแล้วเกิดมาเป็นตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ไม่นะฉันเกิดมาเป็นผึ้ง อ่ะแต่ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งฉันได้ บินได้แล้วก็ไปสำรวจได้หมดไง ฉันตายที่ไหนฉันก็ไม่รู้นะ ว้าวเอ๊ะ แล้ว เอ้ยนี่มันอาวุธเก่าที่ฉันสู้ตอนนั้นนี่นะ มันมาได้ไงเนี่ยเออเออ อะไรวะเนี่ย ไม่น่าเชื่อ เอ๊ะ โอ้ เฮ้ยมีรังผึ้งให้ฉันด้วย ฉันเข้าไปได้ไหมนะ ไปไม่ได้ อ่ะ โอ้ ศพของฉันอยู่ที่ไหนกันนะเออฉันเพิ่งเห็นฉันเกิดอยู่ที่หมู่บ้านนี่นา แล้วใคร โอ้ที่เก่าของฉันเอ๊ะ เอ๊ะ ฉันฉันตายตรงนี้เหรอ เดี๋ยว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 มันต้องมีร่องรอย คนกบฝังศพฉันแต่ฉันว่าฉันน่าจะสลายไปแล้วอะ สลาย ตรงนี้ปะ เออตรงไหนเนี่ยฉันตายตรงไหน ฉันจำไม่ได้ อือ ตรงนี้หรือเปล่า ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ ฉันตายตรงไหนเนี่ย ฉันตายตรงไหนเนี่ย โอ้ นี่ไงฉันเจอแล้ว ฉันตายตรงนี้แน่ๆเลย นี่ไงหลุมฝังศพฉัน แต่ศพฉันสลายไปแล้วอ่ะ ฉัน ไม่ได้เลย เออเออ มีแมวด้วย ฉันเก็บมาเป็นเพื่อนก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเออ แต่ดูนั้นไม่เอา เออวิ่งหนีฉันไหม ไม่วิ่งด้วย เย้ดีใจจังเลย อืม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 โอ้ อี ฉันอยู่ใต้น้ำได้ด้วย เย้ ไม่น่าเชื่อว่าฉันจะอยู่ใต้น้ำได้ด้วย ว้าว ฉันอยู่ใต้น้ำได้เพื่อน โอ้ ว้าว เออเออสบายสบาย รอมันขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปบนสวรรค์ให้ได้ นี่ใช่ จะถึงแล้วบนสวรรค์ โอ้โอ๊ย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 ทำไมอ้าแสบตาแสบตาแสบตาโอ๊ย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 แสบตาแสบตามากมากเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอ้าแล้วฉันจะขึ้นไปยังไง โอ๊ยฉันแสบตาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แสบตามากๆเลย ชีวิตนี้มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อ